เอ้ยพี่
เกมนี้ไม่สนุกสุดยอด
เอ้ยพี่นี่พี่พี่ทำอะไรกันอยู่เหรอพี่
เอ้าน้องพลาดของเด็ดไปได้ไง
อืมอันนี้กำลังฮิต
ไม่รู้จัก UNO เหรอ
<laughs> ไม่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 พี่พี่ อันนี้อันนี้อันนี้พี่ทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อน้องไม่รู้จักอันนี้เหรอของฮิตกันในตอนนี้เลยนะ
กำลังฮิตกำลังฮิต ตอนนี้เลย
คืออะไรครับพี่อิง
UNO ตรีโกณ
อ่า
เฮ้ย
ไม่ถือว่าพลาด
อ่าเล่นเล่นเป็นไหมเล่นเป็นไหม
ไม่ไม่เป็นครับไม่เป็น
อ่า
ดูวิธีการเล่น
สงสัยใช่ไหมเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟัง
ได้ครับ
อ่าวิธีการเล่นนะก็คือ อ่าสมมุตินะแจกการ์ดให้คนละแปดใบก่อน อ่าสมมุติอันนี้แปดใบนะสมมติสมมุตินะแปดใบ
อ่า
อ่าก็คือสมมุติว่าพี่อะลงการ์ดทั้งมือหมดก่อนพี่ก็จะชนะ
อ่า
อ่า ก็คือมีข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งสำหรับ UNO ตรีโกณนะครับอ่าน้องจะเห็นใช่ไหมว่าอันเนี้ย คือมันไม่เหมือนกันมันเป็นซ้ายเก้าสิบกับแทนสี่สิบห้าแต่น้องเห็นไหมค่ามันเหมือนกันอ่า
ใช่ครับ อืม
แสดงว่ามันสามารถลงทีเดียวสองใบได้
ก็คือค่าเหมือนกัน
อ่า
อ่า
ลงกันได้อืม
อันนี้นะครับคือข้อพิเศษของตรีโกณทำให้เราฝึกความคิดเกี่ยวกับเออเรื่องตรีโกณนะครับ
ใช่แล้ว
อืม
อ่า
ก็ทำให้เราจำได้ด้วยว่าแต่ละองศาเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่
อ่า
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 ประมาณนี้สำหรับวิธีการเล่นอ่าต่อมามาดูการเล่นกันเลยเย้
ประมาณนี้นะครับ
เออ
อ่าจัดไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราจะมารีวิวสื่อการสอนสื่อการสอนนี่คืออะไรครับพี่อิง
สื่อนี่เลยครับ UNO ตรีโกณเย้
เฮ้ยน่าสนใจมากเลยครับ
น่าสนใจครับและอย่างแรกเลยเรามาดูอุปกรณ์ข้างในกล่องของเรากันก่อนนะครับอ่ามันจะมีนี่ใบคู่มือนี่ว่าแต่ละการ์ดเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เราจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าแต่ละการ์ดเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างโอเค
อ่า
อ่า การ์ดแรกนะครับก็คือการ์ดแบนนะครับการ์ดแบนเนี่ยจะทำให้ผู้เล่นคนที่โดนเนี่ยโดนการ์ดใบนี้ไปอ่ะคือถูกฆ่าไปในตานั้นเลยนะครับอ่าต่อมานะครับการ์ดพิเศษใบต่อมาคือการ์ดบวกสองนะครับอ่าการ์ดบวกสองเนี่ยถ้าเราแบบลงไปปุ๊บคนข้างๆเราที่โดนเนี่ยก็จะต้องจั่วการ์ดสองใบนะครับส่วนต่อมานะครับเป็นการ์ด reverse นะครับ อืมอันนี้ใช่ reverse ไหมเพื่อน
เออเหมือนจะ โอ้โหไม่มี
ต่อดีไหมวะ
ต่อเลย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 
ต่ออย่างต่อมานะครับจะเป็นการ์ด reverse นะครับก็การ์ด reverse เนี่ยก็คือการแบบสลับตำแหน่งนะครับสมมติถ้าลงไปปุ๊บผมเล่นก็จะย้อนมาอีกคนหนึ่งนะครับอันนี้คือการ reverse นะครับต่อมานะครับการ์ดแบบเลือกสีนะครับหรือการ์ดเปลี่ยนสีนะครับก็เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับว่าเอาสีอะไรเปลี่ยนสีอะนะครับประมาณนี้ครับต่อมานะครับการ์ดที่ทุกคนชอบมากที่สุดนะครับก็คือการ์ดบวกนะครับอันนี้นะครับก็คือการ์ดบวกสี่นะครับก็คือผู้เล่นคนที่โดนนะครับก็ต้องจั่วสี่ใบนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอันนี้คือการ์ดพิเศษทั้งหมดของการ์ด UNO ตรีโกณนะครับต่อมาเราจะมาดูการ์ดตรีโกณนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่าก็การ์ดตรีโกณนะครับ ก็จะมีตามตามตรีโกณเลยคือ sin cos tan นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ศูนย์องศานะครับ จนถึงเก้าสิบองศานะครับ
อ่าประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะครับ อ่า ไปดูวิธีการเล่นกันต่อเลยนะครับ
อ่ามาถึงวิธีการเล่นจริงนะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูกับพี่อิงใช่ไหมครับ
โอ้ ใช่ครับผม
พี่อิงนี่ต้องบอกนะครับแบบ
ตัวเซียน
ตัวเซียนเลยนะครับ
top หนึ่ง top โลก
ตรีโกณตอนแบบหมอต้นนี่ได้เท่าไหร่ครับเต็มร้อย
เกียร์สอง
เจ็ด
เฮ้ย เอาดี โม้นะครับเดี๋ยวเชื่อเชื่ออ่าเดี๋ยวดูอันนี้นะครับก็คือก่อนอื่นนะครับจะแจกการ์ดให้คนละแปดใบนะครับ
ครับผมโอเค
ครับผม
อ่านับหน่อยครับพี่อิง
สาม
เอ้ยไม่ใช่ครับ
สองเอาไป
หนึ่ง
สามสี่
สอง
สี่
สี่
ห้า
ห้าหก
หก เจ็ด
เจ็ด
แปดอ่าขอบคุณครับ
แปด
อ่าหนึ่ง
อ่าคนละแปดใบนะสอง
สอง สาม
สาม
สี่ห้าหก
สี่ หก
เจ็ด
เจ็ด
แปดแล้วก็หงายการ์ดหนึ่งใบนะครับ
แปด อ่า
อ่า โดยตอนนี้นะครับพี่อิงจะเริ่มก่อน
ครับแล้วไปทางพี่แฟมนะครับ
อ่าครับ
อ่า อันนี้ก็เป็นไซน์เก้าสิบเท่ากับหนึ่งนะ นี่ครับคอสศูนย์เท่ากับหนึ่งครับ
อ่า
อ่
อ่
โอเค
า
า
อันนี้นะครับพี่อยากลงการ์ดนี้ครับการ์ดพิเศษบวกสองครับอ่าจะลงได้เห็นไหมครับมันเป็นสีเขียวเหมือนกันถึงลงได้
โอ้แย่แล้วอ่าถ้าลงอย่างนี้ผมต้องหยอดสอง
อ่า อ่า
อ่านี่เริ่มแค้นเริ่มแค้นอันนี้เริ่มแค้น
อันนี้นะครับเผื่อน้องยังเห็นภาพไม่ชัดพี่จะใช้การ์ดนี้อีกอันครับการ์ดพิเศษเหมือนกันคือการ์ดย้อนฝั่งก็คือกลับไปตาพี่อิง
อ่า
แบบเดิมครับ
อันนี้เป็นสีเขียว นี่ลงแทนศูนย์เท่ากับศูนย์
อ่า อ่าตาพี่นะครับพี่ว่าน้องอาจจะสงสัยว่าการ์ดพิเศษอ่ะมันเล่นยังไงเดี๋ยวพี่จะทำการ์ดนี้ให้ดูนะครับการ์ดบวกสี่พร้อมเปลี่ยนสีครับอ่า
อ่า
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 ให้เป็นสีแดงครับอ่า
อ่า อ่าอันนี้พี่ก็ต้องโยนสีไปนะครับ อ่า
อ่า
นี่นะครับก็คือนะสามสี่ เออถ้าลองเล่นกันก็อย่าอ่อยนะครับก็ต้องใจเย็นๆนะอ่า
อ่าพี่อิงมีไหมครับสีแดงครับ
มีมีครับ
อ่ามีมีลงได้
เต็มมือครับ
มีเอาสีอะไรไหมครับเอาสีอะไรครับ
ครับ ชวนลงได้เลยครับ
โอเคครับ
อืมพี่อิงเก่งอยู่นะครับ
อ่านี่ซ้ายอย่าอย่าเพิ่งนะนี่ลงซ้ายศูนย์เท่ากับศูนย์ใช่ไหมนี่คอสเก้าสิบเท่ากับศูนย์
อ่า
มีไหมพี่ดูนี่มีอีกนี่ คอสเก้าสิบเท่ากับศูนย์นี่ลงอีกอ่า ลงยับอ่ะตอนเนี้ย
มีมีไหมครับ
อ่ามีนี่ครับแทนศูนย์เท่ากับศูนย์
อืม
อ่าเนี่ยเราสามารถเนี่ยเราสังเกตเนี่ยสามารถลงได้เลยนะครับเรียงกันอย่างนี้ได้เลยเพราะว่ามันเป็นค่าเดียวกันนะครับก็คือศูนย์นะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้
อ่า อ่าแต่เมื่อกี้พี่อิงเอาสีฟ้าไว้บนสุดนะครับ
อุ้ย
อ่า สีฟ้าใช่ไหมครับสีเหมือนกันลงด้วยกันได้ครับแบนพี่อิงครับอ่า
โอ้โห คือมีแต่การพิเศษนะคนนี้
อ่าเออตอนนี้พี่ยอมรับครับพี่แบนพี่อิงแต่พี่ไม่มีการ์ดพี่ต้องจั่ว
อืม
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 อ่าเผื่อน้องๆไม่เห็นภาพการพิเศษนะครับพี่เรา พี่เราการนี้นะครับวงสอง อ่า
อ่าได้ครับ อ่าตาพี่อิงแล้วครับ
โอเคครับ ลงครับแทนสี่ห้าให้กับหนึ่งครับ
อ่าอ่าของพี่นะครับนี่ การเหมือนกันลงได้นะครับ
อุ้ย อ่า
อ่า แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะอ่านี่ครับ
นี่ อืม นี่ครับลงซ้ายสี่ห้าสองใบนะครับ
อ่าพี่ก็มีเหมือนกันครับสายสิบห้าลงครับ
อืมอันนี้สีแดงพี่ลงซ้ายสามสิบครับ
อ่าสีแดงเหมือนกันครับลงแทนสามสิบครับ
อ่าแทนสามสิบที่มีเหมือนกันแต่เป็นสีเหลืองครับ
อ่าสีเหลืองใช่ไหมครับพี่ลงเหมือนกันครับ UNO ครับอ่าเมื่อน้องๆเหลือการ์ดใบเดียวนะครับต้องพูดว่า UNO ครับไม่งั้นจะต้องจั่วการ์ดเพิ่มสองใบ
ไม่พูดเลยต้องจั่วเลยถ้าลืม
อ่า
อ่า
อ่าอันนี้เผื่อน้องๆไม่เห็นภาพการ์ดพิเศษนะครับเปลี่ยนสีนะครับอ่าเป็นสีเขียวนะครับ
เอา
อ่าไม่มีนะครับพี่เลยจั่วครับ
อืม อ่าเฮ้ยพี่พี่ลืมพูดอูโน่ อ้าวพี่กำลา
<laughs>
เชิญครับสามใบครับ
โอ้ โอ้ลืมได้ไงวะวันนี้นี่ครับน้องๆไม่เห็นลืมกันนะครับอ่า
อ่าไปจริงนะครับ อ่าตาตาพี่อิงครับตาพี่อิงครับ
อ่า อ่าพี่เมื่อกี้สีเขียวอ่ะพี่ลง
อ้าวพี่ไม่มีนะครับต้องจั่วเหมือนกัน
อืม
อ่าจั่วมามีสีเขียวนะครับลงได้
อ่าพี่ก็มีครับแทนหกสิบนะครับอ่าสีแดงอ่าลงลง
ไม่มีครับต้องจั่ว
อืม
อ่าตาพี่อิงนะครับ
อ่าพี่แบนครับอูโน่ครับอันนี้อันนี้ไม่ลืมนะอันนี้ไม่ลืมอ่า
อ่าตาตาพี่อิงนะครับ
อ่าพี่ไม่มีพี่จั่วครับ
อ่าตาพี่นะครับแบนพี่อิงครับ
อ้าว
พี่ไม่มีเหมือนกันครับจั่วครับ
พี่ว่าพี่ปีฉาพี่ปีจ็อบไปนะครับอ่าพี่แบนครับอูโน่ครับแล้วพี่ก็ลงอันนี้ต่อครับก็อูโน่วินครับจบ
อืม เอ้ ย
เอ้ยแพ้ได้ไง
ครับพี่บอกแล้วครับพี่